ราวนี้มาดูสายบู๊อย่างคุณเสกสกลอัตถาวงศ์หรือว่าคุณแรมโบ้กันบ้างนะคะ บอกแล้วว่ามาแพ็คคู่ค่ะ รอบนี้จับมือกันมานะคะ คุณเสกสกลจัดหนักเลย บอกว่าเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ย คนไทยที่ติดตามข่าวก็น่าจะทราบดี แล้วก็ทั้งโลกก็รู้ดี ว่าราคาน้ำมันที่มันปรับตัวสูงขึ้นตอนนี้มันเกิดจากการสู้รบกันระหว่างรัสเซียยูเครน ท่านนายกก็ไม่ได้ละเลยเรื่องนี้มีการเรียกรัฐมนตรีพลังงานแล้วก็ทีมงานที่ปรึกษามาหารือถึง2วันติด เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาบรรเทาความเดือดร้อน ตรงกันข้าม สมัยที่คุณพิชัยเป็นรัฐมนตรีพลังงานและรัฐบาลเพื่อไทยของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยตอนนั้นคุณจำได้หรือเปล่า ว่าคุณปล่อยให้น้ำมันไปถึง50 บาทต่อลิตรเนี่ยฉันจำได้นะคะเติมน้ำมัน2ลิตรร้อยอ่ะ เจ็บปวดมากเลยนะคะตอนนั้นเนี่ยโอ้โห รถโล่งเลยล่ะนะคะรถโล่งเพราะว่าราคาน้ำมันมันสูงมากนะคะคนไม่มีเงินในการไปเติมน้ำมันก็ต้องจอดรถเอาไว้ที่บ้านเนี่ยยุคนั้นเนี่ยจำได้เลย2ลิตรร้อยเนี่ยนะคะคุณเสกสกลก็เลยถามคุณพิชัยว่าคนลืมไปแล้วหรือว่าในยุคคุณเนี่ยราคาน้ำมันพุ่งไปถึงลิตรละ50 บาทคนเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่าคิดแต่จะแสวงหาประโยชน์ส่วนตัวไม่คิดแก้ไขความเดือดร้อนใดๆทั้งสิ้นทั้งที่ในขณะนั้นก็ไม่ได้มีสถานการณ์อะไรที่หนักหนาสาหัสแบบตอนนี้ทั้งเรื่องของโควิดเรื่องของการสู้รบระหว่างรัสเซียยูเครนและทำไมตอนนั้นเนี่ยคุณพิชัยไม่คิดจะแก้ไขคุณพิชัยไปมุดรูอยู่ที่ไหน <laughs> บอกแล้วจัดหนักมาก <laughs> คุณแรมโบ้บอกว่า คุณพิชัยไปมุดรูอยู่ที่ไหนสมองกลวงไม่มีปัญญาจะคิดแก้ไขถึงเวลานี้กลับมาโจมตีพลเอกประยุทธ์เพื่อให้เป็นประเด็นทางการเมืองหวังจะตีกินทางการเมืองนะคะส่วนเรื่องของเศรษฐกิจนายกเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจมีมือทำงานด้านเศรษฐกิจคอยให้คำปรึกษาแล้วก็ทำงานอย่างจริงจังทุกเรื่องดังนั้นที่ผ่านมาแม้ประเทศไทยเจอกับวิกฤตต่างๆเหมือนกับประเทศอื่นทั่วทั้งโลกถ้านายพิชัยดูข้อมูลเป็นก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขรายได้การส่งออกของเราโตขึ้นสวนทางกับสถานการณ์โลกซะด้วยซ้ำดังนั้นสิ่งที่คุณพิชัยบอกว่านายกขายฝันคุณพิชัยลองตักน้ำใส่กะโหลกและชะโงกดูหน้าตัวเองสักหน่อยก็ดีนะว่าสิ่งที่พูดมามันมีข้อมูลความจริงกี่เปอร์เซ็นต์ใครกันแน่ที่ขายฝันเก่งแต่พูดแต่เวลาทำงานจริงๆไม่เห็นได้เรื่องแบบพี่โมโอ้อวดเลยผิดกับพลเอกประยุทธ์ไม่ต้องพูดเยอะแต่ลงมือทำงานให้เยอะผลประโยชน์ก็ตกอยู่กับประเทศชาติประชาชนไม่ตกไปเข้ากระเป๋าพวกพ้องเหมือนสมัยคุณพิชัยเป็นรัฐมนตรีหรือเพราะนายกเป็นคนตั้งใจทุ่มเททำงานแบบนี้นายพิชัยก็เลยไม่ชอบอิจฉาริษยาคอยจ้องแต่จะหาเรื่องด่านายกหวังล้มรัฐบาลเพื่อนายพิชัยหวังจะได้กลับมาเป็นรัฐมนตรีอีกครั้งใช่ไหมฝันกลางวันไปเถอะเฮ้อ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  ดิฉันเติมเสียงหัวเราะตอนท้ายให้นะคะแหมดุเดือดเลือดพล่านจริงๆนะสำหรับคุณเสกสกลอัตถาวงศ์นะคะ คุณผู้ชมคะสถาน